ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนเอ่อ ซินนะครับซินเพลานะครับ เพลา ตัวนี้ครับตัวที่เสียบเพลาครับ ก็ ไม่ว่าเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็จะมีซินนะครับซินตัวนี้อยู่ มีประโยชน์ยังไงมีหน้าที่อะไรคือกันน้ำมันนะครับน้ำมันเกียร์รั่วนะครับก็พอดีรถคันนี้ยกเกียร์ใหม่ครับก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดเลยเดี๋ยวเราสั่งอะไรตัวนี้มาอยู่ซินหน้า torque เกียร์ก็จะเปลี่ยนกัน อ่าแล้วก็ซินตัวนี้เพราะตัวเก่ามันจะมีน้ำมันเยิ้มเห็นไหมนะน้ำมันน้ำมันเกียร์รั่ว อ่ารั่ว วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูสักตัวแล้วกันแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสองข้างเลย ตัวนี้จะใหญ่ฝั่งนู้นจะจะลูกใหญ่หน่อยหนาหน่อยส่วนลูกนี้ลูกเล็กๆเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนให้ดูวิธีเปลี่ยนก็พอดีเกียร์ตัวนี้มันยกลงมาแล้ว ตอนที่เกียร์ยังไม่ยกลงมาก็สามารถเปลี่ยนอยู่ในรถได้ครับแต่พื้นที่จะแคบหน่อยเดี๋ยวมาทำให้ดูนะ โอเคครับ ก็อันเก่าไม่เสียดายก็งัดออกเลยครับใช้ แม่แรงหรืออะไรงัดออกเลย อ่ะเนี่ยตัวนี้ตัวเก่ามันครับ เปลี่ยน อ่ะอย่าลืมนะครับทำความสะอาดพื้นที่หน่อยครับเช็ดให้สะอาด ฉีดน้ำยาสารหล่อลื่นเข้าไปนะครับเป็นพวกโซเนกก็ได้ครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ เตรียมอุปกรณ์ตัวใหม่เข้าไป วิธีใส่นะครับเห็นนะครับด้านที่มันจะมีสปริงล้อมอยู่เนี่ยให้หันเข้าไปข้างในนะครับหันเข้าไปในเกียร์นะครับส่วนไอ้เป็นพื้นที่ เอ่อเรียบๆหน่อยให้หันออกมาข้างนอกครับ เดี๋ยวเล็งดีๆนะครับเดี๋ยวผมขอแต้มจาระบี นิดหน่อยเพื่อว่าเพื่อจะง่ายต่อการใส่ มานี่ฮะ จาระบีทา รอบๆนี่ฮะ ทาบางๆก็ได้ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็แต้มตรงนี้ด้วยก็ได้แต้ม ตัวนี้ฉีดน้ำยาไปนิดหน่อยละแต้มเพิ่มอีก โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะแล้วก็ เล็งดีๆนะครับอย่าให้มันเบี้ยวนะครับ ใช้ค้อนยางครับค่อยๆตอกเข้าไปทีละนิดนะครับ ตัวเก่ามันก็มีประโยชน์ได้นะเดี๋ยว ใช้ตัวเก่า ประคองแล้วก็เคาะไป โอเคครับให้มันสนิทนะครับ เนี่ยให้มันเรียบโอเคครับ ก็อีกข้างอย่าลืมทำเหมือนกัน เปลี่ยนแนวทางวิธีเปลี่ยนก็คล้ายๆกัน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ